สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่เกม7บาปนั่นเอง วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับตู้ซาริเอลนะครับ ว่าควรสุ่มหรือข้ามดีในตู้นี้นะครับผม งั้นไปดูในคลิปกันครับ สำหรับตัวซาริเอลนะครับ จะเป็นตู้ 600 นั่นเองนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว sup ทีมนางฟ้านั่นเองนะครับ ตัวใหม่นั่นเอง สำหรับตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างใช่ไหมสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะชื่อว่าซาริเอลนั่นเองแหละพูดจบๆก็คือซาริเอลอ่ะ ก็ข้อมูล skill นะครับ ก็คือจะสร้าง damage 120%แก่ศัตรู1รายนะ ให้ลดเกรดท่าไม้ตาย1จุดนั่นเอง ขั้น2ก็2จุด แล้วก็เพิ่ม damage 25นะ แล้วก็ขั้น3ก็จะเป็น450 แล้วลดเกรดท่าไม้ตาย3จุด ก็พูดง่ายๆ1 2 3 1จุด2 3จุดประมาณนั้นอ่ะ ก่อนต่อไปจะเป็นตั้งท่ายุยุนะครับอ่ะก็จะเป็นโต้กลับไปเรื่อยๆ แต่จะมีเพิ่มพลัง damage ที่สร้างต่อ effect buff ที่ตัวเองมีนะ ก็คือที่มี effect buff มากเท่าไหร่ก็ยิงแรงอ่ะพูดง่ายๆ ก็จะเป็น1 turn 2 turn 2 turn แต่ขั้น3จะสามารถ damage 450 นะ ประมาณนั้น ก็คือต่างกันตรง turn นะ แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมาก ส่วน ulti นะครับ จะเป็นพายุหมุนนะครับ จะเป็นสร้าง damage 300%นะ และจะสร้าง damage ที่สร้างต่อ effect buff ตั้งค่าตัวเองมี ฮะ จะสร้าง 50% ต่อเอฟเฟกต์นะที่ตั้งค่าตัวเองมีก็กดขั้น3กด ulti ก็น่าจะแรงนะ คล้ายๆอย่างนั้น ก็ผมก็น่าจะประมาณนั้นนะ สำหรับเอกลักษณ์ความหวังแห่งแสงนะครับ เพิ่ม stack เผ่านางฟ้า 5% ต่อพรรคพวกดังกล่าวเข้าที่เข้าร่วมต่อสู้1คน ก็คือเพิ่มไปเลยดื้อๆ 5% เอาไปเลยแบบเอาไปเลย ต่อไปก็คือการมอบเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตี 40%แก่เผ่านางฟ้านะครับ ที่ไม่ได้รับ damage นะเองนะ จากการใช้ skill ศัตรูใน turn ศัตรูนั่นเอง ก็คืออะไร ไม่รับ damage จากการใช้ skill ของศัตรูใน turn ศัตรูก็หมายถึงว่าศัตรูไม่ตีเราคล้ายๆอย่างนั้นปะแล้วจะได้ buff เพิ่มพลังโจมตีประมาณนั้นเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเพิ่มความสามารถด้านป้องกันนะครับ ลิ้นพันอีก <coughs> ของพวกพ้องเผ่านางฟ้า 5% สูงสุด 40% ต่อ effect buff 1อันเองนะ ก็ถือว่าเป็นตัว sup ที่ดีในเผ่านางฟ้านะครับ เอาไว้เล่นคู่ได้กับอลิซาเบธได้นั่นเองนะ สมมติใครอยากเล่นนะ ต่อไปเป็นความเมตตานะครับผม ทุกครั้งที่ตัวเองใช้ skill จะลดอัตราคีของศัตรูทั้งหมด 3% และ damage คี8% เป็นเวลา2 turn จำนวน 5 ครั้งนั่นเองนะสำหรับตัวซาริเอลนั่นเองนะครับผม สำหรับต่อไปก็จะมาดูในตู้ว่าน่าสุ่มไหมนะสำหรับตู้นี้นะครับก็จะมีเป็นซาริเอลก็จะเป็นเทพอสูรมิโนดัสแล้วก็จะเป็นบันสมัยเก็บเปิดนักแรกอ่ะ <laughs> แล้วก็จะเป็นเวนตีนะ เวนตีน้องอลิซาเบธนะแล้วก็ผู้พิทักษ์เจริโก้ แล้วก็อีติน ที่อย่างวะเนี่ย แล้วก็โมโม่วะ โมโน นั่นแหละ แล้วก็โดนา แล้วก็เมกาด้า แล้วก็เอทารอซ่าคุ้มข้าง สำหรับตู้นี้ถ้าถามผมจริงๆว่าสุ่มหรือข้ามดีใช่ไหม สำหรับผมไม่ค่อยแนะนำให้สุ่ม ถามว่าทำไมอ่ะ ผมว่าเผ่านางฟ้าไปใช้ตัวนั้นตัวเก่าก็ได้ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ลูกนัดอะชื่ออะไรวะ ลูกนัดไอ้ตัวนั้นนะคิตตันอะไอ้ร่างเด็กอะมันก็ซับได้ไม่ใช่หรอ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะซับได้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสายเติมสุ่มได้ครับ ถ้าเป็นสายฟรีผมแนะนำให้กดข้ามเลย แล้วไปสุ่มตู้นี้ดีกว่า
俺に任せろ。
นัดคู่อลิซาเบธนั่นเองนะ ตู้นี้ยังดีกว่าเลย
ありがとう。
หลังตู้พอๆกันเลย พอๆกันเลยนะ สุ่มตู้นี้ดีกว่านะครับผมนะสำหรับ
俺に任せろ。
คนที่ไม่ใช่สายฟรี เอ้ย สำหรับสายฟรีสิ ไม่ใช่สายเติม ก็จะประมาณนี้สำหรับตู้นี้นะครับ
僕らの恩寵によって作り出された空間に招待しよう。
ก็ ที่ผมแนะนำสำหรับตู้นี้นะครับ ก็คือข้ามไปเลย ข้ามตู้นี้ แล้วไปรอเปิดตู้ นิตัสคู่อลิซาเบธดีกว่านะ
俺に任せろ。
ก็ที่จะแนะนำตู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม งั้นไว้เจอคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ